สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะเกจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่สององค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่คำแสน วัดป่าดอยมูลนะคะพี่จังหวัดเชียงใหม่ปี2517นะคะพี่ ต่อโค้ดด้านหลังมุมล่างนะคะ ปลุกเสกดีมากนะคะพี่สภาพสวยเดิม2เหรียญนะคะพี่เหรียญละ250เดี๋ยวให้ดูทีละเหรียญนะคะพี่ เหรียญละ250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญในหลวงร9ครบ3รอบ ปี2506นะคะพี่เป็นเนื้อปากกา สภาพดีนะคะพี่ปลุกเสกดีน่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นนางกวักเนื้อพลาสติก เลี่ยมเกาะขอบเดิมๆเลยนะคะพี่หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะคะพี่จังหวัดนครสวรรค์ หลังยัน4ตัวนะคะพี่หายาก ไม่ค่อยพบเจอนะคะพี่สภาพดีน่าบูชา อันนี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงหลวงพ่อเอียนะคะพี่วัดบ้านด่าน หลังเจ้าพระยาอภัยภูเบศร จังหวัดปราจีนนะคะพี่ ปี2521สภาพสวยมากนะคะพี่น่าบูชา องค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น ล็อกเก็ตหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะคะพี่จังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยมากนะคะพี่ รุ่นพระธรรมมุนีปี2539น่าบูชานะคะพี่องค์นี้นะคะขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตร5เป็นเนื้อโลหะกะไหล่ทองลงยานะคะพี่ ไม่ทราบที่นะคะพี่สภาพสวยเลยนะ น่าบูชามากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ กล่องเป็นแบบนี้นะคะพี่ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระด้านในกันนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระพุทธมงคลนายก วัดวังกระโจมนะคะพี่จังหวัดนครนายก ปี2512นะคะพี่พิมพ์ใหญ่ กล่องเดิมด้วยนะคะพี่ท่านเจ้าคุณนรวัดเทพศิรินทร์ อธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะพี่ สภาพสวยมากองค์นี้นะคะพี่ขอที่450นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์ใหญ่หน่อยนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพุทธโคดมเป็นเนื้อดินนะคะพี่ลงรักปิดทองปี 2505 เป็นหลวงพ่อขอมนะคะพี่วัดไผ่ลงวัว จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะพี่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามร่วมปลุกเสกสภาพสวยมากนะคะพี่น่าบูชาองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ คุ้มๆเลยนะคะพี่องค์ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ กล่องเป็นแบบนี้นะคะพี่ เก่าๆเดิมๆเลย องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปกใบมะขาม เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่หลวงพ่อมี วัดมารวิชัยจังหวัดอยุธยา รุ่นไตรมาสนะคะพี่ ปี 2539 ครบชุด3องค์นะคะพี่กล่องเดิมๆเลยนะคะพี่ อันนี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ ราคาถูกมาก เดี๋ยวให้ดูองค์พระแต่ละองค์นะคะ นี่นะคะพี่ อันนี้ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะคะพี่ ได้ถึง3องค์เลยนะคะ ราคาถูกมากนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นนางกวักไม้แกะลงรักปิดทองเก่ามากนะคะพี่สภาพสวย เก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ ลงรักทองเต็มหน้าบูชามากเลยนะคะพี่ อันนี้นะคะพี่ขอที่850นะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดไปเลยนะคะ850นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จรัศมี กู่วัดคลองขอมนะคะพี่ จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเนื้อผงขาวนะคะพี่หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าปลูกเสก สภาพสวยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่450เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตาเนื้อผงฐานกลีบบัวนะคะพี่ หลังยันกระบองไหว้นะคะพี่ สายชลบุรี ไม่ทราบวัดนะคะพี่สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงหยดน้ำหลวงพ่อเกษมสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปาง รุ่นฉลองศาลาเจ้าแม่สุชาดา ปี 2517 นะคะพี่ สภาพสวยเดิมหายากน่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ นี่นะคะพี่เก่าๆเดิมๆเลย เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงหลวงปู่ทวด พิมพ์พระรอดนะคะพี่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปลุกเสก รุ่นพระเจ้าห้าพระองค์นะคะพี่ปี 2542 สภาพดีนะคะพี่น่าบูชาองค์นี้นะคะพี่ขอที่300เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่อิน วัดบางพังนะคะพี่จังหวัดนนทบุรี สร้างน้อยหายากนะคะพี่ปิดทองลงสีสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะพี่ สวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ เมตตามหาลาภ ระงับภัยมั่นคง หลวงปู่คำแสนนะคะพี่วัดป่าดอยมูลจังหวัดเชียงใหม่ปลุกเสกดีมากนะคะพี่น่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ กล่องเป็นแบบนี้นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปี 2534 นะคะพี่ครบรอบ 80 ปีกล่องเดิมนะคะพี่สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะพี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ แปลกมากนะคะพี่เพิ่งเคยได้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตามหาลาภหลวงพ่อปานนะคะพี่วัดบางกระสอบปี 2555 เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ ตอกโค้ดใต้ฐานกล่องเดิมสภาพสวยน่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่450นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะพี่ นี่นะคะแปลกมากนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ กล่องเป็นแบบนี้นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อเนื้อตะกั่วหลวงพ่อปานนะคะพี่วัดบางกระสอบรุ่นหนึ่ง กรรมการปี2555กล่องเดิมนะคะพี่สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่450นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะพี่ นี่นะคะ สวยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นสิงงาแกะเก่าเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะพี่ไม่ทราบที่ อันนี้นะคะพี่ขอที่450นะคะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ เป็นพระบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นปลักขิก ไม้แกะเก่าพิมพ์ลิงเกาะ เป็นหลวงพ่อกันนะคะพี่วัดอินทารามจังหวัดอ่างทอง สภาพใช้นะคะพี่อันนี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เผื่อใครชอบนะคะพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะ 200นะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผง หลังยันตีนะคะพี่หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี ปี2512นะคะพี่สภาพสวยมาก ใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้นะคะพี่ดูง่ายหายากน่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่750นะคะ750นะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ ใหญ่มากนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระลีลายืน เป็นเนื้อดินนะคะพี่ หลังจานอักขระยันต์นะคะพี่ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ ไม่ทราบที่นะคะพี่สภาพดีน่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก6 โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ